เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ m o b i Channel วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่เซิร์ฟเทเบต้ากับตัวละครใหม่ล่าสุด Faro Lady อีกแล้วนั่นเองครับ โดยในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงว่า Faro Lady เธอแพ้ทางตัว hunter ตัวไหน และเธอชนะทาง hunter ตัวไหนบ้างนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทั้งหมดเลยฮะ เมื่อดูทางหน้าของตัวชนะทางและแพ้ทางทางหน้าของ Faro Lady ยังเป็นตัวละครที่น่าเล่นอยู่หรือเปล่าล่ะฮะ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน 1 เรื่องการเติมเกม เติมเกม Identity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวละครแรกครับ อย่าง Hell Ember หรือว่ายมบาลครับทางด้านของ Faro Lady ครับ เมื่ออยู่ใกล้กับตุ๊กตาหรือว่าหุ่น เธอจะไม่ได้อยู่ในสถานะล่องหน ไม่ว่าตุ๊กตาตัวนั้นจะอยู่เฉยๆ หรือตุ๊กตาตัวนั้นมีไฟเคลื่อนที่ได้ หรือจะเป็นในกรณีที่ Faro Lady อยู่ในสถานะล่องหนทางด้านเจ้าตุ๊กตาที่มีลูกไฟแห่งความโกรธอยู่ เขาก็จะรู้ร่างตัวจริงของ Faro Lady ครับว่าอยู่ตรงไหนนั่นเอง ซึ่งในกรณีนี้ก็จะรวมถึงเจ้าหุ่นลาวา หรือร่างโกรธของ Hell Ember ด้วย ลูกสมุนของเขาจะสามารถรู้ตำแหน่งหรือว่าร่างจริงของ Faro Lady ได้ และจะสามารถโจมตีแบบนี้ได้เลยนั่นเองถ้าก็ว่า Hell Ember เป็นตัวที่ชนะทาง Faro Lady ครับ ไปกันต่อกับตัวละครที่ 2 อย่างผู้คุมเกมหรือว่า Gamekeeper ฮะ เมื่อทางด้านของ Faro Lady อยู่ในสถานะล่องหน ถ้าเกิดบังเอิญเขาไปเหยียบกับดักหรือว่า trap มันจะเป็นการเปิดเผยตัวของ Faro Lady โดยทันทีเลยนั่นเองครับ กรณีที่ 2 ที่ทางด้านของ Faro Lady หายตัวอยู่ ทางด้านของเจ้าควางใช้แส้ไม่ว่าแส้นั้นจะมี damage หรือไม่ ถ้าเกิดโดนทางด้านของ Faro Lady ก็จะเป็นการเปิดเผยตัวของ Faro Lady โดยอัตโนมัติครับ ดังนั้นตัวละครที่ 2 ที่เราทำการทดสอบกันอย่างผู้คุมเกม จะเป็นตัวละครที่ชนะทาง Faro Lady ครับ ไปกันต่อกับตัวละครที่ 3 ครับ นั่นก็คือเจ้าปีศาจแมงมุมหรือว่า Soul Weaver ครับ จากที่เราทำการทดสอบนั่นคือ หากทางด้านของ Faro Lady อยู่ในสถานะล่องหน จากนั้นตัวของเธอวิ่งไปชนกับเส้นใยแมงมุมครับ มันจะไม่มีการแจ้งเตือน รวมถึงจะไม่มีการแสดงออร่าของ Faro Lady ให้กับ hunter เห็นด้วยครับ ผมขออนุญาตตัดภาพมาให้ทุกคนได้ดูในมุมมองของ hunter กันบ้างครับ ในกรณีที่ทางด้านของ Faro Lady อยู่ในสถานะล่องหน แล้วเธอวิ่งชนกับเส้นใยด้านซ้ายมือที่เราเห็นกันอยู่ ต้องบอกเลยว่าจะไม่มีการแจ้งเตือน และเราก็ไม่เห็นออร่าของ Faro Lady ด้วยนั่นเองครับ ถ้าเกิดจะพูดว่า Faro Lady ชนะทางแมงมุมก็พูดได้ไม่เต็มปากครับ เพราะว่าถ้าเกิดเธอโดนยิงเส้นใยหรือว่า webbing เข้าไปเนี่ยทางด้านของสถานะล่องหนของเธอก็จะคืนสู่ร่างปกติโดยทันทีนั่นเองครับ ไปกันต่อกับตัวละครที่ 4 ครับ นั่นก็คือเกอิชาหรือมิชิโกะครับ ในกรณีที่ทางด้านของ Faro Lady ติดสถานะผีเสื้ออยู่ที่ตัวครับ ตามปกติแล้วมิชิโกะเนี่ยจะสามารถพุ่งเข้าหา survivor ได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเกิดเป็น Faro Lady อยู่ในระยะ 20 เมตร เธอจะอยู่ในสถานะล่องหนและเกอิชาจะพุ่งไม่ได้ แต่ถ้าเกิดออกนอกระยะ 20 เมตร ผีเสื้อก็จะปรากฏตัวขึ้นมาและเกอิชาก็จะพุ่งได้ พอเราเข้าสู่ในระยะ 20 เมตรอีกทางด้านของตัวผีเสื้อก็จะหายไปแบบนี้เท่ากับว่า Faro Lady เป็นตัวละครที่ชนะทางเกอิชานั่นเองครับ ไปกันต่อกับตัวละครที่ 5 ครับ Faro Lady ปะทะกับเจ้าปลาหมึกยักษ์นั่นเองครับเมื่อทางด้านของเจ้าปลาหมึกยักษ์มีการปลดล็อก skill ขั้นสุดแล้วเขาจะสามารถมีการครอบงำทางด้านของตัว survivor ได้ต้องบอกเลยว่าระยะค่อนข้างจะใกล้เคียงกับการหายตัวมากๆเลยนั่นเองซึ่งตรงนี้ทางด้านของปลาหมึกยังคงทำได้นะและเมื่อใดก็ตามที่ทางด้านของ Faro Lady อยู่ในสถานะล่องหนแล้วมีทางด้านของหนวดปลาหมึกอยู่ใกล้ๆต้องระวังให้ดีครับเพราะหนวดปลาหมึกยังคงถูกสั่งให้ตีทางด้านของ Faro Lady ได้นั่นเองครับ ไปกันต่อกับตัวละครที่ 6 ครับอย่างอูฉางหรือที่หลายๆคนเรียกว่าขาวดำครับสำหรับอูฉางเนี่ยในกรณีที่เป็นร่างขาวเนี่ยทางด้านของตัวละคร hunter ยังคงสามารถใช้ Siphon Soul ได้นะก็จะเป็นการดูดวิญญาณทางด้านของ Faro Lady ถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ในสถานะล่องหนก็ตามรวมถึงการกดกระดิ่งของตัวร่างดำครับก็จะทำให้ทางด้านของ Faro Lady มีการสะดุดอยู่เล็กน้อยซึ่งทั้ง2 skill นี้ไม่ได้ส่งผลให้ทางด้านของ Faro Lady คืนสู่ร่างปกตินะฮะ ไปกันต่อกับตัวละครที่ 7 ครับอย่างโจเซฟหรือว่าช่างถ่ายภาพครับในกรณีที่ทางด้านของ Faro Lady เธออยู่ในสถานะล่องหนและมีการสลับไปที่โลกภาพถ่ายตัวของเธอก็จะมีการปรากฏตัวขึ้นมาเนื่องจากตัวของเธออยู่ห่างจาก hunter เกินระยะ 20 เมตรนะหรือว่านอกเสียงหัวใจเต้นนั่นเองและเมื่อใดก็ตามที่เธอย้อนกลับมาในโลกแห่งความเป็นจริงและอยู่ใกล้กับทางด้านของ hunter ในระยะ 20 เมตรเธอก็จะกลับมาอยู่ในสถานะล่องหนอีกเหมือนเดิมเลยนั่นเองซึ่งถ้าเกิดทางด้านของ Faro Lady มีการสลับร่างเข้าสู่โลกแห่งความจริงเข้าสู่โลกภาพถ่ายบอกเลยว่าโจเซฟจะไม่เห็นตัวจริงของเธอเลยนั่นเองคราวนี้หลายคนสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าโจเซฟเข้าสู่ในโลกภาพถ่ายล่ะจะมองเห็นทางด้านของ Faro Lady ไหมก็ต้องบอกเลยว่า Faro Lady ก็จะกลับสู่สถานะล่องหนอีกเหมือนเดิมเลยนั่นเองครับเท่ากับว่าตัวละคร Faro Lady เป็นตัวละครที่ชนะทางโจเซฟแบบ 100% ฮะ ไปกันต่อกับตัวละครตัวที่8ครับนั่นก็คือดรีวิทหรือว่าแม่งูนั่นเองครับซึ่งมันจะมีทั้งได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบนะสำหรับทางด้านของ Faro Lady ครับเมื่ออยู่ใกล้กับตัวละครลูกงูที่ถูกบังคับหรือถูกควบคุมในระยะ 20 เมตรตัว Faro Lady ก็จะอยู่ในสถานะล่องหนหรือว่าหายตัวได้ถ้าเกิดอยู่ไกลเกินระยะ 20 เมตรก็จะปรากฏร่างขึ้นมาคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าทางด้านของดรีวิทมีการมาควบคุมลูกงูอีกหนึ่งตัวตัวของเราก็จะหายตัวโดยทันทีถ้าเกิดอยู่ใกล้ตัวละครนั้นๆในระยะ 20 เมตรครับคราวนี้ในกรณีที่ทางด้านของ hunter ดีวิทอยู่ในสถานะของแม่งูนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านของ Faro Lady จะไม่ได้มีการล่องหนหรือว่าหายตัวทางด้านของดีวิทตัวแม่เนี่ยจะสามารถมองเห็นร่างจริงของ Faro Lady ได้แบบ 100% เลยนั่นเองดังนั้น Faro Lady เมื่อเจอกับดีวิทหรือว่าแม่งูมีทั้งได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบนั่นเองครับ ไปกันต่อกับตัวละครที่ 9 ครับ อย่าง Hunter Disciple หรือว่าสาวกแมวเหมียวนั่นเองครับ เวลาทางด้านของตัว Faro Lady มีการหายตัว และโดนทางด้านของวงแมว วงแมวยังคงตามติดแบบนี้แบบ 100%เลยนั่นเอง เมื่อทางด้านของแมวมีการล็อกขาเนี่ยจะไม่มีการปรากฏร่างนะ ยกเว้นทางด้านของตัวแมวเหมียวมีการโจมตีนั่นเองครับ และอีกหนึ่งกรณีครับ ตอนที่ทางด้านของ Faro Lady อยู่ในสถานะล่องหน และโดนวงแมวล็อกขาไว้ หากทางด้านของ Disciple หรือเจ้าแมวเหมียวมีการใบ้ skill ทางด้านของ Faro Lady จะปรากฏร่างโดยทันทีเลยนั่นเองครับ เท่ากับว่าตัว Faro Lady แพ้ทาง Disciple หรือสาวกแมวแบบ 100%นั่นเองครับ ไปก็ต่อกับตัวละคร Bloody Queen หรือว่าแมรี่ครับ ตัวละครนี้เราจะทำการทดสอบโดยการเปิดกระจกมาที่ทางด้านของตัว Faro Lady เมื่อเปิดกระจกมาที่ตัว Faro Lady เนี่ยมันจะมีการสร้างร่างเงาของ Faro Lady เกิดขึ้น แต่เมื่อใดก็ตามที่ Faro Lady อยู่ใกล้ Hunter ในระยะ 20 เมตร เงานี้จะหายไปนะฮะ และถ้าเกิดสมมติว่าออกนอกระยะ 20 เมตร เงาก็จะปรากฏขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ และถ้าเกิดสมมติว่า Faro Lady อยู่ในระยะ 20 เมตร เงาก็จะหายไป ก็ต้องบอกเลยว่า Faro Lady ชนะทาง Bloody Queen ได้แบบ 100% เลยนั่นเองครับ ไปกันต่อกับตัวละครที่ 11 อย่างไวโอลินิสครับ หากทางด้านของ Faro Lady อยู่ในสถานะล่องหน จากนั้นโดน skill Demon Note ของตัวไวโอลินเข้าไป ก็ต้องบอกเลยว่าข้อเสียของตัว skill เนี่ยยังคงอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลให้ทางด้านของตัว Faro Lady ปรากฏร่างขึ้นมาแต่อย่างใดนั่นเองครับ ไปกันต่อกับตัวละครที่ 12 อย่าง Sculptor หรือว่ากาลาเทียนั่นเอง เมื่อทางด้านของ Sculptor เนี่ยมีการรวมรูปปั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ารูปปั้นมันยังสามารถพุ่งหาทางด้านของ Faro Lady ได้ ถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ในสถานะล่องหนก็ตามนั่นเอง ดังนั้นเวลาเจอกาลาเทียเนี่ยต้องระวังไว้ด้วยเพราะว่า Faro Lady แพ้ทางกาลาเทียแบบ 100% นั่นเองครับ ไปดูกันต่อกับตัวละครเคิร์กหรือว่าเสมียนครับ ในกรณีที่ทางด้านของเคิร์กมีการใช้ skill record หรือว่าบันทึกการกระทำของตัว Faro Lady หากเธออยู่ในสถานะล่องหน ต้องบอกเลยว่า record หรือว่าการบันทึกการกระทำนั้นจะถูก cancel โดยอัตโนมัติฮะ ก็ต้องบอกเลยว่า Faro Lady สามารถชนะทางเคิร์กหรือว่าเสมียนได้แบบ 100% ฮะ ไปกันต่อกับตัวละครที่ 14 อย่างไนท์แมร์หรือเจ้าหมออีกานั่นเองครับทางด้านของหมออีกาจะไม่สามารถล็อกเป้าหมาย Faro Lady ได้เลยนะ เพราะว่า skill การสอดแนมหรือว่าการล็อกเป้าหมายของเจ้าหมออีกาเนี่ยมันมีระยะต่ำกว่า 20 เมตรนั่นเอง พอทางด้านของไนท์แมร์จะทำการล็อกเป้าหมายหรือว่าสอดแนมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า Faro Lady ก็จะหายตัวโดยทันทีทำให้ทางด้านของเจ้าอีกาเนี่ยไม่สามารถล็อกเป้าหมายได้นั่นเอง เท่ากับว่าทางด้านของ Faro Lady ชนะทางหมออีกาหรือว่าไนท์แมร์ได้แบบ 100% เลยฮะ ไปกันต่อกับตัวละครที่ 15 อย่างปูโรหิตหรือว่าเฮอร์มิสนั่นเองครับ ตอนนี้เพื่อนๆสังเกตได้เลยว่าตัวของผมนี้จะมีสถานะติดประจุไฟฟ้าขั้วบวกอยู่ หรือว่าขั้วสีแดงครับ พอเข้าสู่สถานะล่องหนหรือว่าหายตัวทางด้านของประจุนี้มันจะหายไปทำให้เฮอร์มิสเนี่ยไม่สามารถมองเห็นร่างที่แท้จริงของ Faro Lady ได้นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดทางด้านของปูโรหิตหรือเฮอร์มิสทำการยิงประจุขั้วตรงข้ามมา ก็ยังคงส่งผลให้ Faro Lady เธอมีอาการ stun อยู่เหมือนเดิมเลยนั่นเองครับ ขอเสริมอีกนิดนึงนะทางด้านของประจุที่ติดตัวของ Faro Lady ไม่ได้หายไปนะ เพียงแค่ว่าตอนที่เธอหายตัวมันไม่มีการปรากฏขึ้นมาก็เท่านั้นเองครับ ตัวละครต่อไปนั่นคือแว็กอาซิดครับทางด้านของ Faro Lady เมื่อเธออยู่ในสถานะล่องหน หากโดนขี้ผึ้งหรือว่า skill Sputter จนถึง 100%จะส่งผลให้ทางด้านของ Faro Lady ปรากฏร่างที่แท้จริงของเธอออกมานั่นเองครับ มาดูกันต่อกับตัวละครสุดท้ายอย่างไอวี่หรือว่า The Shadow ครับ ในกรณีที่ทางด้านของ Faro Lady เธออยู่ในสถานะล่องหน ทางด้านของร่างวิญญาณของไอวี่จะสามารถมองเห็นเงาของทางด้านของ Faro Lady ได้หรือเปล่า มองแบบนี้อาจจะมองไม่ชัดครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปในมุมมองของ Hunter เมื่อผมจับทางด้านของคุณหมอวางที่เก้าอี้จรวดเรียบร้อยแล้ว ผมจะเข้าสู่มุมมองของวิญญาณนะ ซึ่งเมื่อเราเข้าสู่ในมุมมองของวิญญาณเราจะเห็นออร่าของตัว Faro Lady แบบ 100%เลย ไม่ว่าเธอจะอยู่ในระยะ 20 เมตร หรือนอกระยะ 20 เมตร เราก็จะเห็นออร่า แต่ต้องมี object ในการบังมุมมองนิดนึงนะ เท่ากับว่าตัว Faro Lady นั้นแพ้ทางตัวละครไอวี่หรือ The Shadow แบบ 100%เลยนั่นเองฮะคราวนี้มันก็จะมีคำถามที่หลาย ๆ คนยังคงสงสัยกันอยู่หลาย ๆคำถามเลยนะ ผมขออนุญาตมัดรวมเลยแล้วกัน อย่างเช่นทางด้านของ Faro Lady ถ้าเกิดอยู่ในสถานะล่องหนหรือว่าหายตัวอยู่ หากโดนทางด้านของเกสหรือพายน้ำล้อมน้ำเอาไว้เนี่ย ความชื้นจะขึ้นไหมก็ต้องบอกเลยว่ายังขึ้นปกตินะ หรือจะเป็น The Ripper ถ้าเกิดตีหมอกไปโดน Faro Lady Faro Lady จะเจ็บไหมก็ต้องบอกเลยว่าเจ็บ หรือจะเป็นคำถามที่ถามว่าถ้าเกิดสมมติว่า The Breaking Wheel หรือเจ้าล้อแตกเนี่ยวิ่งชนทางด้านของ Faro Lady ตอนที่หายตัวอยู่ จะมีการฝากเข็มฝากเพี้ยนไหมก็ต้องบอกเลยว่ามีการฝากเข็มฝากเพี้ยนนะ แต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลให้ทางด้านของตัว Faro Lady แสดงตัวหรือเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาครับซึ่งจริงๆแล้ว Faro Lady ไม่ได้หายไปไหนครับเพียงแต่ว่าทางด้านของ Hunter มองไม่เห็นร่างที่แท้จริงก็เท่านั้นเอง หากโจมตีได้ถูกตำแหน่งหรือว่าถูกจังหวะเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า Hunter ยังคงสามารถเรียกบาดแผลจาก Faro Lady ได้นั่นเองครับและนี่ก็คือตัวละครที่มีการชนะทางและก็แพ้ทางเกี่ยวกับตัวละครใหม่อย่าง Faro Lady ครับเพื่อนๆได้ดูแล้วมีความรู้สึกมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนะ หรืออยากให้ทำการทดสอบอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เช่นเดียวกัน วันนี้น่าจะประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ